เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถบ้านสภาพดีครับ สีสันเงาฉ่ำบอดี้สวยไม่มีชนหนัก เจ้าของดูแลอย่างดีเลย ระบบไฟใช้ได้ครบ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่นนะครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับ รถบ้านสภาพดีมาก ภายในเบาะหนัง สะอาดสะอ้านนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสวยแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ด้านหลังก็สวยเช่นกัน เบาะหลังฟูๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย ของเครื่องก็เดิมๆครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ สีสันยังโอเคครับ ยังสวย ราคาเปิดที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ โคโรนาปี เก้าสี่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ